สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มาในเมืองค่ะ มาซื้อของพุ้นข้างหลังรถเฮาเนี่ยค่ะ สิมาฮับแม่ย่าโรงพยาบาล พี่น้องเพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่ค่ะ ว่างั้น ว่าแม่ย่าเป็นหยังเนาะค่ะ แม่ย่าลาวขี่รถล้ม เมื่อคืนนี่เดิกๆ ลาวขี่รถล้ม หัวแตกพี่น้อง หัวแตกเย็บจักเข็มบ่ำ เย็บห้าเข็ม หัวแตกเย็บห้าเข็ม หมดสาวเฉิ่มพามาห้องฉุกเฉิน เดิกๆ เมื่อวานนี่นะ 5 ทุ่มกว่า ส่วนสิได้เมือ บัดนี้ หมอเอาเข้าไปเอ็กซเรย์เนาะค่ะ หมอเขาบอกเพิ่นบ่ เพิ่นเอิ้นเอ็กซเรย์บ่บ่ำ เอาคือบ่ โอ้ เพิ่นปิด หมอเพิ่นเอาไปอันเอ็กซเรย์เนาะ เพิ่นเอิ้นนั่นล่ะค่ะ เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์โลดเด้อพี่น้อง แล้วบัดนี้มันมีอันหยังก็ล่ะ เลือดออกในสมองหน่อยหนึ่ง แต่ว่าหมอก็ว่าบ่อันตรายดอก แต่ว่าก็ต้องได้นอนโรงพยาบาลเบิ่งอาการ เพราะว่าย้านเลือดมันบ่หยุด แล้วบัดทีนี้ มื้อเช้านี้หมอเอาเข้าไปอีกเทื่อนึงบ่เถอะ
แม่น
หมอเอาเข้าไปอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง เลือดมันกะจางเนาะ
จาง
คนก็เลือดจาง เลือดอยู่ในหั้นก็จางลง บัดนี้เพิ่นก็เลยเข้าเลือดบ่
เข้าเลือด
เข้าเลือดให้ แล้วก็อันนี่ล่ะ เช็ค เพิ่นเช็คแล้วว่าเลือดคงจะหยุดแล้วล่ะ ตรงสมองนะพี่น้องนั่นน่ะ เลือดก็คงจะบ่อันซึมออกแล้วเนาะ เฮาก็เว้าก็บ่รู้เรื่องดอก ถ้าอันพี่น้อง อันแพทย์เพิ่นว่านะ มันมีเลือดออกทางสมองหน่อยนึง บัดนี้เลือดก็คงสิหยุดแล้วเนาะ บัดนี้ก็เลยสิได้ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ก็สิค่ำพุ้นล่ะ มื้อนี้ก็เลยสิขึ้นไปเบิ่งอาการลาวก่อน เพราะว่ากะ แต่ว่าหมอบอกว่าให้กลับมื้อนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวรอเคลียร์ พรบ.กันค่ะ ลาวก็ล้มเองเด้อพี่น้องนะ บ่ได้ขี่รถเลยโค้ง บ่ได้หยังดอก ลาวสิเอารถขึ้นบ้าน สิขี่รถขึ้นบ้านก็สิมึนๆ นั่นล่ะค่ะ ก็ตามสไตล์ลาว สิมึนๆ เอารถขึ้นบ้านแล้วบัดนี้ขี่บ่เบิ่งสิแม่นเวิงไปกับรถแล้วบัดนี้หัวนอกพื้น อันนี้สันนิษฐานเอา บ่มีผู้ใดเห็น บัดนี้พ่อลาวมาเห็นแล้ว นอนสลบอยู่หน้าบ้าน เลือดออกตั้งหลาย เมื่อคืนนี้ตกใจหมดค่ะ แต่ว่ากะปลอดภัยดีแล้วล่ะค่ะ เมื่อสาวเฉิ่มไปฮอดกะ ลาวก็บ่ได้เป็นหยังแล้วเนาะ มีแต่อัน แล้วก็ขอบคุณอันหยังก็ล่ะ หน่วยฉุกเฉินทาง อบต. พร้อมเนาะ
แม่น
เพิ่นก็มาซอยให้ได้ทัน กะพันแผลแต่งแผลให้มาโรงพยาบาลห้องฉุกเฉิน เอาเข้าเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อน้ำซื้อหยังให้ลาวนำค่ะ ไปโรงพยาบาล แต่ว่าอาจจะบ่ได้ถ่ายข้างในเด้อค่ะ เพราะว่ามันอันหยังก็ถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งอาการลาว มันถ่ายบ่ได้เด้ ศูนย์ข้าราชการบ่ ถ่ายได้บ่ ไปซื้อของให้ลาวนำกัน เอาข้าวนำเด้อเธอ ซื้อข้าวมานำอยู่ค่ะ สั่งข้าวในร้านอาหารเหมือนกันล่ะ ก็คือจอดรถเบี้ยวแท้ ซื้อบักนัดกันนะ ถุงละจักบาทเนี่ยจ้า เอาสองถุง มันเย็นบ่ บ่เย็นดิเนาะ
ไม่ค่ะ
ไปกินเย็นๆนี่ เฮ้ย เป็นหวัดอยู่ดิ แต่ว่าก็ยาบักนัดซื้อไปแล้วกินนำค่ะ ไปซื้อน้ำก่อนบำ
น้ำอะไรล่ะ
น้ำเปล่า
นั่น ตรงนี้มี
เด้ ซื้อน้ำไปเนี่ย ข้างหลังเนี่ย
ในถังแดง
เนี่ย เอา มีเงินแล้วบ่
เอามาจ่ายนี่ก็ได้ เพราะว่าแม่ค้าไปนู่นแต่ในถังแดงให้หยิบมาเลย
บ้า หยิบมาโลดบำ เอาจากขวดแล้วค่อยมาจ่ายแล้ว ซ้ำดีอยู่นี่แหละนี่เนาะ
แต่บักนัดอร่อย
บักนัดค่ะ เริ่มฮอดหน้าบักนัดละ คันเห็นบักนัดแล้วเฮาก็คิดฮอดเห็ดเฮาอยู่ดิ ยามเฮาไปเก็บเห็ดอยู่สังคมเฮาก็ได้ซื้อบักนัดมาเนาะ
โน่น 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 ถังแดงเล็ก ค่ะ หยิบมาเลย
พาไปเบิ่งก่อน เพราะว่าหมอบอกว่าให้ออกมื้อนี้ล่ะ แต่ว่าก็
มาจ่ายนี่เลย
<laughs> ไปหม่องจ่ายได้เด้ เธอก็ซื้อสองขวดคือเธอสิบ่กินหวา เอาอีก เอาอีกสองขวด เอา มาในเมืองตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ สาวเสริมก็บอกเราอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ ก็เกิดจากความมึนเมานั่นล่ะ คันบ่เมาก็คือสิบ่ล้ม เดี๋ยวต้องรออันหยังก็บัดเนี่ย อัน พ.ร.บ. เคลียร์ พ.ร.บ. แล้วก็จะได้ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยถามอาการลาวเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยถามอาการลาวค่ะ ว่าลาวเป็นจั่งใด เพราะว่าบ่รู้ว่าขึ้นไปหั้นเพิ่นจะให้ถ่ายรูปได้บ่ เฮาก็สิไปเบิ่งอาการลาวเด้อค่ะ ก็คือสิบ่เป็นหยังแหละติ เมื่อคืนนี่ก็เลยผลัดกัน สาวเสริมก็เลยกลับบ้านตี 1 ก็เลยให้น้องสาวนายหูดำเพิ่นมาเปลี่ยน เพิ่นมาเปลี่ยนเพราะว่าเฮางานหลาย เพราะอันนั้น เฮาก็ไปเคลียร์งานก่อนแล้วก็มาฮับนั่นล่ะ ก็บ่ได้เป็นหยังหลาย เพราะปู่ลาวก็ไปเบิ่งงัวเนาะค่ะ ไป ขึ้นไปเบิ่งเทิงพี่น้อง ได้ขึ้นลิฟต์พี่น้อง โดนๆ ได้ขึ้นลิฟต์ <laughs> บ่อยากมาเลยโรงพยาบาลเนี่ย บ่มักเลยโรงพยาบาล แต่ว่าก็ต้องได้มา อยู่ชั้น 3 ค่ะ ไปเบิ่งอาการลาว พุ่นเป็นจั่งใดแม่ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยเนี่ย เอ้า อายซั่นบัดนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ผมกับฟูฟูอะ
ไคแน่แล้วล่ะ ก็สิได้กลับบ้านแล้วนะคะพี่น้อง ถ่ายเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เดี๋ยวรอหมอบอกออก เอาใบเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็สิกลับ เดี๋ยวค่อยไปถามทางลุ่มเอาค่ะ กลับบ้านก็ได้บัดนี้ค่ะ คุณหมอบอกเอาให้ยาอิหยังเรียบร้อยละ สิกลับบ้านแล้ว ปลอดภัยละ ห้ามกินเหล้า หมอบอกว่าแค่นั้นล่ะ ไปค่ะ ถึงเวลาออกจากโรงพยาบาล มามื้อเดียวคนว่าคือของหลายแท้ เออ ถ่าอยู่นี่ล่ะ บอม บ่ต้องเห็นลาวย่างหลาย เบิ่งหัวดูบ่ ปวดหัวอยู่บ่แม่ คันปวดหัวละโทรไปบอกหมอเด้อ หมอบอก เพราะว่าเพิ่นวิจัยอันหยังก็ ไปกลับบ้านมาเด้อขวัญเด้อ
ว่าผมบ่ได้น้ำ
เอิ้นขวัญกลับบ้านกันพี่น้อง พูดนะ มาส่งแม่ย่าก็ได้บัดเนี่ยค่ะ ใครอยู่ดอก ผลการวิจัยออกมาแล้วเนาะค่ะ บอกให้พี่น้องฟังเนี่ย แม่ลาวรถล้ม แล้วก็เย็บห้าเข็ม เย็บห้าเข็ม ในสมองเป็นหยังก็น้ำ หมอบอกนะ
เลือดออกมา
เลือดออก โอ้ย อย่าว่าภาษาเถอะ เลือดออกนิดหน่อย <laughs> เป็นตาย้านพูด เลือดออกในสมอง หมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาลนะคะ คืนหนึ่ง แล้วบัดนี้หมอเอ็กซเรย์เบิ่งอีกรอบสอง เลือดจางแล้ว เลือดตรงที่มันออกน่ะจางลงแล้ว แล้วก็หยุด หยุดแล้ว แต่ว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ว่า เพราะว่าในสมองของแม่บ่ มันเหมือนบ่แม่นสมองฝ่อดอกพี่น้อง แต่ว่าเส้นหยังเขาเอิ้นว่า เส้นเลือดฝอย เส้นเลือดที่มันบ่มีอันเลือดไปหล่อเลี้ยงหลาย ประมาณนี้เด้อค่ะ เลือดจางแล้วก็หมอก็เข้าเลือดให้หน่อยนึง แล้วก็ให้งดแอลกอฮอล์ ให้กินของบำรุงหลายๆ ให้กินผัดตับดุๆ
เลือดในสมอง
ให้กินตับหลายๆ เพิ่นบอกให้กินตับหลายๆ เด้ เพิ่นว่านะ นั่นล่ะ แล้วก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็ส่วงก็เซาละเบิ่งเถอะ แล้วแต่เราเด้บัดเดี๋ยว เราต้องค้ำเจ้าของให้ได้เด้ เพราะว่าบัดนั้นเฮาก็หยังก็ควบคุมบ่ได้เด้ เด็กน้อยยังโอเคอยู่ คันคือนางแย้มสิค่ะ สิป้อนหยังเข้าปากก็สิไคอยู่ อันนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลเจ้าของได้บัดเนี่ย ห้ามกินเหล้า
โอ้ย
เมื่อคืนนี้นายหูดำไห้มานำทาง แม่รู้บ่ว่ามันเป็นห่วงส่ำใด ลูกชายแม่ไห้มานำทาง ไห้เงือกๆ ว่าแม่ซัก แม่ซัก แม่ตาเหลือก อีหยังบุ ลูกชายไห้มา คือข่อยก็เกือบตายเมื่อคืนนี่ พาข่อยมา 800,000 มีแต่คนเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเจ้าของต้องเป็นห่วงเจ้าของเด้อ เนาะ หันกลับไปแล้วไปกินเหล้ากินยาอีก บัดนี้กลับมานอนโรงพยาบาลผู้เดียวโลด น้ำเธอสิมาบ่บัดนี้น้ำ เออ บ่ต้องมา
บ่ได้เงินนะ ขาดงานนะ
บ่มีผู้ใดมาเด้อค่ะบัดนี้ เพราะว่าบอกแล้วเนาะ หมอก็บอก หมอบอกว่าห้ามแตะต้องเลยเด้ เพราะว่าร่างกายเราบ่มีสารอาหารอีหยังนะพี่น้อง ร่างกายแม่ย่าเราบ่มีสารอาหารอีหยัง เราต้องไปบำรุงเจ้าของหลายๆ หมอบอกเลย บอกว่าน่ะควรจะงดไปโดน เพราะว่าถ้าแบบว่าของเราน่ะมันจะเสี่ยงบ่แม่นตายเด้ อันหยังก็อัมพฤกษ์อัมพาตบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ จะเป็นเจ้าหญิงนิทรานะ จะจำหยังบ่ได้ แล้วก็จะเป็น อันหยังก็อวัยวะบ่เฮ็ดงานเลย หมอบอกจังซี่เลยเด้ ถ้าแบบว่าอันสมองมันสั่ง มันบ่มีหยังไปเลี้ยงอีหลีนะ ก็ดีอยู่ หมอเพิ่นก็บอก วันที่ 7 เดือนหน้า มาตรวจอีกรอบนึง แล้วก็วันที่ใดตัดไหม จำได้บ่ วันที่ 6 เนาะ
ที่ 6 ตัดเดือนละไหม
6 ตัดไหม 7 มาเอ็กซเรย์สมอง คันสมมุติว่าเฮาบ่รถล้มสิ เฮาก็บ่รู้ว่าสมองเฮาเป็นหยังดีเนาะ
ได้รู้นี่บัดนี้
ของแม่มันอาจจะเบาบางก็เลยกระทบกระเทือนหน่อยนึง มันก็เลยเลือดออกเนาะ เธอว่าบ่ อาจจะมีส่วน
เส้นเลือดบ่มีแล้วเนาะ
เมือส่งลาวกันนะบัดนี้ค่ะพี่น้อง แล้วสิได้เมืองานศพอีก โอ้ งานดำอีก มีแต่งาน มื้อแลงเขาจะไปหาเพิ่น เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่พุ้นล่ะเดี๋ยวนี้ ฮ้อนฮ้อน อากาศหนองคายพี่น้อง ฝนก็บ่ตก เอฟซี ใครอยู่มาโรงพยาบาลก็ยังดีอยู่เด้เนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ป่วย เพิ่นก็จำสาวเฉิมได้ ผู้ป่วยก็ได้ ขอกำลังใจในสาวเฉิม เพิ่นก็ถ่ายรูปนำพี่น้อง เห็นแล้วก็บ่อยากเจ็บบ่อยากไข้นี่เนาะ แต่มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ ต้องรักษาเจ้าของ บ่แม่นบอกแต่ลาวดอกล่ะ ขนาดเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องบอกให้อยู่บ้านอยู่เฮือนก็ยังบ่อยู่อยู่ ไปหาหน่อไม้ตากแดดอยู่พุ้นค่ะ สรุปแล้วก็ปลอดภัยดีค่ะพี่น้อง กินยาตามหมอบอก แล้วกะดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ย่าก็ 53 ปีแล้ว อันสมองจะบ่ค่อยดีหมอบอก คันซั่นมาตรวจก็สิเป็นหยังอยู่ดีนี่เนาะ ยังบ่อยากเป็นหยังได้ อย่าเพิ่งเป็น 3 เดือนหรือวันที่ 7 นี่นะหมอนัดนะ
แล้วมันอีก 3 เดือน อีก 3 เดือนนี่มาเบิ่ง
อ๋อ มานัดยาบ่ นัดเอายา แต่ว่าอีก 3 เดือนเขามานัดเอ็กซเรย์อีกเทื่อหนึ่งบ่
มาเบิ่งเลือด มาเบิ่งอันตรวจ
ค่าเลือดติ
ว่าลาวเป็นอีหยังเพื่อน สาเหตุลาวเป็นหยังเพื่อน
เลือดจาง
เลือดจาง มันจะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งหรืออีหยังนี่ล่ะ หมอใหญ่ว่าน่ะ
แม่น เพราะว่าลาวจางอีหลีล่ะ ลาวบ่ได้กินหยังเด้
อีก 3 เดือน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นใส่เลือดให้แล้ว เลือดให้แล้ว อีก 3 เดือนมาเบิ่งมัน
ของเขาบ่ปิวบ่ละ
เป็นลักซีเมียแต่อันนี้
อันน้ำเบิ่งอันนั้นได้น่ะ น้ำเบิ่งกล้องอยู่เรื่อยนำเนี่ย บ่เทื่อของเขาปิว
บ่กินเหล้าหลาย
ไป เมือบ้านได้บัดนี้ค่ะพี่น้อง ถึงบ้านแล้วค่ะ คราบเลือดยังเต็มอยู่ตัว ไป ขนของกลับบ้านค่ะ นี่เด้ ร่มอยู่นี่แหละพี่น้อง เห็นปะนี่ ร่มอยู่นี่แหละ เขาจะเอารถขึ้นบ้าน กลับบ้านแล้ว พี่น้องเพิ่นก็มายามกันค่ะ พุ้นละเมิดบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็มาถามข่าวถามข่าว หวีไหม มาสิหวีให้มา
เขาเจาะเลือด
พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้แหละนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เพิ่นมาเยี่ยมมายามค่ะ
มื้อแลงเพิ่นว่าบ่มากับแม่ว่าสิไป
เออ พอดีละเด้มาละ เบิ่งเต็มเตียง เตียงเต็ม บ่เป็นหยังละ เพิ่นก็ให้กลับเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ